คนเรามันต้องเลวขนาดไหนอะคดีเยอะมากไม่พอนะคะผู้เยาว์ที่อายุน้อยที่สุดที่ P. Diddy ทำการล่วงละเมิดอายุ เก้า ขวบในตอนเกิดเหตุค่ะ คุณโทนี่บัสบีทนายนะคะ บอกว่ารายชื่อที่เขาได้มาเนี่ยจะทำให้พวกคุณทุกคนช็อกไปเลยค่ะ ในแต่ละคดีที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นคนที่รู้เห็น แต่ไม่แจ้งความไม่ทำอะไรเลยเนี่ย ก็คือขี้ขลาดเขาเขาด่าอย่างนี้เลยด้วยนะคะ แล้วก็คนที่มีส่วนกระทำผิด พวกคุณรู้อยู่ว่าพวกคุณเป็นใคร ก็เตรียมตัวไว้ได้เลย
This behavior occur and did nothing. And I'm talking about the people that participated, encouraged it, egged it on. They know who they are.
ฟังแถลงข่าวของคุณทนายคนนี้แล้วรู้สึกว่ามั่นใจว่าเรื่องนี้เนี่ยจะต้องโดนเปิดโปงแน่ๆนะคะ เพราะว่าเขาดูมีความมั่นใจมีหลักฐานที่ชัดเจนนะคะคำพูดที่เขาใช้นะคะบอกว่ารายชื่อเนี่ยจะถูกเปิดโปงอีความลับในอุตสาหกรรมบันเทิงเนี่ยมันไม่ใช่ความลับ แต่เหมือนกับตอนนี้มันเพิ่งถูกทำลายลงไอ้ความเงียบทั้งหลายที่ไม่มีใครกล้าออกมาแสดง วันนี้เรารู้แล้วว่าใคร พวกคุณก็รู้อยู่ว่าพวกคุณเป็นใคร ก็ชื่นชมทนายนะคะ แล้วก็ขอให้ผู้กระทำผิดต้องโดนลงโทษนะคะ อยากให้โดนลงโทษให้ถึงที่สุดเลยนะคะ เพราะว่าเหยื่อที่ต้องใช้ชีวิตมาตั้งหลายสิบปีกับการกระทำนี้ แล้วโอ้โหมันอยู่สุขสบายมาตั้งกี่สิบปีอีก แล้วมันไม่ใช่แค่ P. Diddy อ่ะมีตั้งหลายคนน่ะดีใจที่รายชื่อพวกนี้กำลังจะถูกเปิดโปงขึ้นมานะคะ ก็หวังว่าจะสาวไปถึงทุกคนแล้วก็จับมาลงโทษให้หมดนะคะ Law firm announces new allegations against Sean Diddy Combs นะคะ Law firm คือสำนักกฎหมายประกาศ new allegations คือข้อกล่าวหาใหม่กับ P. Diddy นะคะสำนักงานกฎหมายนะคะก็ได้ออกมาแถลงข่าวค่ะว่ามีมากกว่าร้อยเคสนะคะที่ยื่นฟ้องประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ คนนะคะที่เป็นเหยื่อ ยี่สิบห้า คนเป็นผู้เยาว์แล้วก็อายุน้อยที่สุดอย่างที่บอกไปก็คือ เก้า ขวบเท่านั้นเองค่ะ คือสิ่งที่คุณนายพูดอ่ะมันทำให้เห็นภาพว่าจริงๆเรื่องนี้คนก็พอจะรู้กันอยู่หรือรู้กันอยู่ แต่ยังไม่สามารถทำอะไรได้ เพราะไม่มีหลักฐานหรือว่าเหยื่ออาจจะไม่กล้าที่จะไปแจ้งความนะคะอันนี้ขอว่าอย่าโทษเหยื่อนะคะบางทีเราไม่ได้เจอเราไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเหยื่อบ้าง บางคนคอมเมนต์ว่าทำไมไม่ไปแจ้งความทำไมไม่ทำนู่นทำนี่คือ มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะคะเขามีอำนาจเขามีเงินเขามีทุกอย่างเขามีอาวุธเขาทำอะไรคุณก็ได้อะค่ะ สิ่งที่นายพูดนะคะบอกว่า the biggest secret in the entertainment industry that really wasn't a secret at all.
เหมือนเขารู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าความลับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในอุตสาหกรรมบันเทิงเนี่ย ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่เคยเป็นความลับเลยอะ่ะ ก็คือรู้กันอยู่แต่ทำอะไรไม่ได้ แต่วันนี้ has finally been revealed to the world สุดท้ายแล้วมันได้ถูกเปิดเผยกับชาวโลกแล้ว Tony Buzbee, one of the lead attorneys at a Houston news conference นะฮะ news conference ก็คือการประชุมการแถลงข่าวนะฮะ ก็เป็น attorneys คือทนายความนะฮะเขาพูดอีกประโยคนึงว่า the wall of silence has now been broken. Wall of silence ก็คือกำแพงแห่งความเงียบอะค่ะ ตอนนี้มันพังแล้ว คือมันน่าจะเป็นการพูดหมายถึงว่ามันเคยมีความเงียบก็คือไม่มีใครกล้าพูดน่ะ แต่วันนี้มีคนกว่า สามพันสองร้อยแปดสิบห้า คนติดต่อ law firm ก็คือสำนักงานกฎหมาย เพื่อจะแจ้งความคดีของ P. Diddy เนี่ย แสดงว่ามีคนถูกกระทำเยอะมากๆ อย่าลืมกดติดตามครูหนุนไว้นะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตข่าวสารกันเรื่อยๆนะคะ ภาษาอังกฤษก็ยังสอนอยู่ค่ะ ถ้าใครสนใจคอร์สเรียนภาษาอังกฤษก็สามารถทักมาสอบถามหรือสมัครเลยก็ได้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าครูหนุนเองจ้า